ครับวันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับระบบทำงานแบบอัตโนมัติเทคโนโลยีที่จะ รุกหน้าไปอย่างรวดเร็วในปีนี้ จะส่งผลให้มีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาทำงานแบบอัตโนมัติแทนมนุษย์มากขึ้น อาทิเช่น เครื่องจักรกลในโรงงานหุ่นยนต์และเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อหลากหลายอาชีพ โดยเฉพาะอาชีพแรงงานที่ต้องใช้การทำงานซ้ำๆแบบรูทีน จากการเข้ามาแทนที่ของเครื่องจักรอัจฉริยะเหล่านี้ เพราะการใช้เครื่องจักรกลแทนมนุษย์นั้นง่าย กับการกับนายจ้างมากกว่า โดยผลการศึกษาในสหรัฐอเมริกาพบว่าอาจจะส่งผล กระทบต่ออัตราจ้างงานสูงถึงร้อยละห้าสิบ ขอบคุณครับ